วันนี้ช่างแบงค์อยู่ที่จังหวัด นนทบุรีฮะแถวบางใหญ่ฮะแถวบางใหญ่แถวอีเกียบางใหญ่นะครับ คุณเอฮะเจ้าของรถเลยฮะเป็นคนนนทบุรีครับ ไปขับ Hilux Revo เครื่อง สองจุดสี่ ยกสูงนะเกียร์ธรรมดานะครับยกสูงเกียร์ธรรมดานะก็บอกว่าของเดิมมันอืดครับเมื่อก่อนขับวีโก้มามันแรงกว่านี้ ทำไมขับรีโวมันอืดๆจังเลยนะครับทำยังไงดีช่างแบงค์ บอกว่าอยากได้กล่องที่มันเพิ่มแรงม้านะทักสามสิบห้าสิบตัวรถใช้งานที่สำคัญเป็นเบิ้ลตัดได้ด้วย แน่นอนฮะช่างแบงค์ติดตั้งแน่นอนครับต้องกล่อง boost จาก อี ซี Shop ครับอันนี้ลงท่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเป็นท่อแบบมีหม้อพักด้วยขับรถในกรุงเทพนะฮะมีหม้อพักปลอดภัยนะครับเดี๋ยวมามาดูกันว่ารีโวคันนี้กล่อง boost เป็นยังไงนะสำหรับ วันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวตอนเอ่อวิ่งนะตอนขับขี่นะครับเพราะว่ารถเยอะเหลือเกินนะครับแต่บอกไว้เลยว่าคุณเอสับระเบิดแม่นมากนะครับอ่ะกล่อง มาคู่ขวัญฮะใบหนึ่งเป็นเน็กครับปรับได้สิบสี่ระดับนะครับอันนี้เป็นจูนคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นกล่อง boost นะปรับได้เอ่อสองระดับนะฮะปิดเปิดได้เข้าด่านปลอดภัยนะฮะปิดควันได้ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณเอ
ครับสวัสดีครับ
มันไหม
มานะครับ
แตกต่าง
บอกแล้วแตกต่างเยอะเลยครับ
อ่ะรีโมทอยู่ไหนรีโมทอยู่ไหน
โอ้เนี่ย
นี่นะครับ ตอนนี้เปิดเบอร์สองไว้
เบอร์สองไหมครับ
แล้วคันเร่งไฟฟ้าเปิดเบอร์อะไร
เบอร์เจ็ดครับผม
เบอร์เจ็ดไม่น่าจะพอนะเปิดเบอร์เก้าไปเลยกดเบอร์เก้าเบอร์เก้า
ครับผม
แน่นะครับเปิดได้ง่ายๆนะปิดเปิดได้คันนี้ไม่ได้ขับคนเดียวนะมีผู้ใหญ่ขับอีกท่านหนึ่งนะเพราะว่าต้องปิดเปิดได้ด้วยมาดูเบิ้ลตัดโหมดสองแบบมีหม้อพักกันนะฮะคุณเอเบิ้ล นะครับเบิ้ล นะครับ เบิ้ลตัดได้จริงเบิ้ลตัดได้จริงนะแล้วก็ปิดกล่องได้ด้วยนะครับอ่าคุณเอปิดกล่องฮะปิดกล่องแบบไม่มีควัน ปึ๊บหน้านะครับ อ่าแล้วลองเบิ้ลดูครับอ่าคุณเอเบิ้ล อ่านะครับ Hilux Revo ฮะเข้าด่านได้จริงฮะ วันนี้ถูกใจนะ
ใช่ครับ
<laughs> นะครับ นัดเจอกันที่อีเกีย บางใหญ่นะติดตั้งได้ครับนอกพื้นที่ก็ติดตั้งได้ขอบคุณจากใจเลยชุดใหญ่ไฟกระพริบฮะ อี ซี Shop ฮะชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทครับไว้เจอกันใหม่ฮะช่างแบงค์สามสี่ครับ